สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Ark Survival of the Fittest ตอนนี้เรากลับมาเล่นแบบ Free for All ครับคุณผู้ชมครับแบบไม่มีคู่ครับคุณผู้ชม เพราะว่าครั้งที่แล้วรู้สึกว่าเรามีคู่ปุ๊บก็พาคู่ร่มจมครับ เอาละครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปหยิบกล่องหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับไปหยิบของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเราก็ไปทำสร้างบ้านนะฮะคือมีคนบอกว่าลุงพีต้องสร้างบ้านแล้วอยู่ในบ้านครับตามเวลาที่กำหนดไว้ แล้วก็แบบว่าค่อยๆแบบว่าเก็บเล็กผสมน้อยครับของไปแล้วก็ค่อยๆจัดการคนทีละคนทีละคนนะครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับสาม สอง หนึ่งวิ่งโลดเอาละฮะตอนนี้ผมวิ่งไปแล้วด้านซ้ายไหมซ้ายซ้ายซ้ายลงขวาขวาไอ้ขวามีสองอ่าแสดงว่าซ้ายสองกลับไปแล้ว <laughs> เอาละครับตอนนี้ผมเจอหมวกฮะเจอหมวกเจอโล่เจอโล่เหมือนจะเจอโล่เจอหมวกเอ้ยเก็บของได้โล่ เฮ้ยไม่ต้องแย่งกันทุกคนได้กันทุกคนได้กันทุกคนโอ้โหเบียดกันจังเลยถอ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 ยโอเคเราเอาของเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปตรงเอ่อเส้นคาโก้สีแดงนะครับมีใครตามเรามาไหมไม่มีนะฮะโอ้โหสบายแล้วค่ำคืนนี้คุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ผมได้ของเต็มตัวครับเป็นเอ่อชุดครบเซตแล้วคุณผู้ชมครับหล่อเลยนะ แล้วก็หนังติ๊ก หนังติ๊กอีกแล้วเฮ้ยเป็นอะไรกับหนังติ๊กวะเนี่ยโอเคครับเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยบื้อบื้อเฮ้ยตัดตัดตัดโอเคครับแล้วก็เก็บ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  ตัดตัดตัดแล้วก็ตัดโอ้ยเกือบตัดผิดตัวอะไรอะไรทำอะไรไอ้มนุษย์อะไรครับโอ้ยงานเข้าแล้วครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่ามีฝนตกเป็นกรดนะฮะคุณผู้ชมเราต้องเอ่อรีบสร้างบ้านแล้วเร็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 ววางบ้านวางบ้านก่อนเลยวางบ้านวางบ้านวางบ้านเร็ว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 แล้วก็วางเอ่อกำแพงกำแพงเอ่อผนังบ้านอยู่ไหนเนี่ยผนังบ้านผนังบ้านอยู่ไหนผนังบ้านโอเคโอเคโอเคแล้วก็เอ่อเอา speed up speed หน่อยโอเคเร็ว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 เราต้องแข่งกับเวลาเร็วเร็วซีเร็วเร็วซีเร็วซีเร็วเร็วซีไม่ไม่นะโอเคครับตอนนี้ผมได้บ้านของผมแล้วโอเคตื่นเต้นเหลือเกินเดี๋ยวเราจะรีบออกไปหาของด้านนอกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เอ่อหาไดโนเสาร์นะครับโอ้โหมาเป็นลายธงชาติเลย <laughs> โอเคแล้ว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 ปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บ ผมนี่มีคนอยู่ข้างนอกครับคุณผู้ชมครับ เหมือนเขากำลัง เขากำลังเฝ้ารอเข้ามาอยู่ข้างในครับเฮ้ย หรือเปล่าใช่เปล่า อ้าวเสียงผมเดินเนี่ยปะโถเอ้ยได้เวลาออกตามล่าหาไดโนเสาร์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จับมันมาขี่กันอ้าวไม่ทันขาดคำเจอน้องไทยตรงนี้ฮะเฮ้ยผมก็ไม่อยากเสี่ยงที่จะไปตรง แม่น้ำด้วยสิถ้างั้นเดี๋ยวเราจะจับน้องไทยตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ยืนเฉยเลยเฮ้ยมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเอ้ยตัวเอ้ยเมื่อกี้เดี๋ยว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  เมื่อกี้เจ้าเอกับเพื่อนมนุษย์ครับแกเป็นเพื่อนจริงๆแกยืนเฉยเลยเฮ้ย เฮ้ยเข้าบ้านโดนถีบเดี๋ยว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  เข้าบ้านก่อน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 เฮ้ยฮึบฮึบ อุ้ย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 ตาเถนตาเถนเมื่อกี้เจอคนเมื่อกี้เจอคนโอ้โหมันทุบบ้านแล้วไอ้ไปไปอย่าอย่าเข้ามาโอ้โหโผล่หัวมาเลยเฮ้ยนี่แกผีปะเนี่ยเฮ้ยแกผีปะเนี่ยไทย อ่าซ่อมซ่อมบ้านซ่อมบ้านซ่อมบ้านครับโอ้โหเอาเอาสิแกจะมาก็มาแกจะมาก็มาเฮ้ยอ๋อบ้านบ้านค่อยอ๋อบ้านค่อยพังโอ้โห อย่างกับหนังเลยเฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้านฉันพังแล้วฉันไปดีกว่าไปแล้วบ้านผมพังครับเฮ้ยจะอยู่ทำไมล่ะเมื่อกี้เจอคนคนมาหาด้วยจะตายตั้งแต่เนิ่นๆเลยเหรอไม่เอานะหลีพุงไม่เอานะอย่าตามมาสิหนูน้อยหนูน้อยอย่าตามมาหนูน้อยต้องกระโดดขึ้นอ้าโดนผิดตาโอ้โห บทหล่อเลยเฮ้ยจะฮึบนี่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 อะไรอีกอ้าแมงปออีกโอ้โห โอ้โหแมงปอแมงปอเดี๋ยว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 แมงปอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงปอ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 เฮ้ยแมงปอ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด รอดโอ้โหหนูรอดโอ้โหหนูรอดกินเบอร์รี่ก่อนเลยกินเบอร์รี่เลยโอ้จะตายจะตายจะตายโอ้จะตายครับโอ้แมงปอแกโอ้โห สร้างแคมป์ไฟปิ้งเนื้อตรงนี้เลย <laughs> ใครตายเตยไม่สนใจตอนนี้โอ้โหโชคดีมากครับอ้าวเฮ้ยวางบนหินไม่ได้อีกโอเคครับตอนนี้เอาเอาเอาไฟไฟไฟโอ้ยตายเพราะไฟอีกโอ้โถเอ้ยโอ้ยรอดรอดฮะรอดมาปิ้งไก่เอ้ย <laughs> ปิ้งเนื้อกิน <laughs> มันทำลายกระท่อมผม นี่มันตามคอนเซปต์เลยเนี่ยปิ้งเนื้อระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> โอ้ยไปละมีคนตายเหลือแปดคนครับคุณผู้ชมครับใครตายเอ่ยเอ้ยไม่ใช่เราโชคดีมากเอ้ยแต่เราจุดไฟอย่างนี้เป็นจุดเด่นให้กับพวกมันเลยนะเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะรีบไปดีกว่าครับอยู่ที่นี่ไม่ได้นานครับโถเอ้ยงั้นก็ที่นี่เป็นกับดักให้มันมาแล้วกันนะฮะถ้างั้นเราจะเฝ้าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆได้ยินเสียงเหมือนมีใครมา โอเคครับเราจะดูว่ามีใครมาไหมตรงนี้จะเป็นกับดักชั้นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเอาละเพราะมันมีอยู่ชั้นเดียว รอง้างง้างรอง้างรอจนหน้าสั่นหน้าสั่นแล้วหน้าสั่นละหน้าสั่นละ ไม่มีใครมาเลยเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบแถวแถวเอ่อทางนี่หน่อยนะฮะตรงแม่น้ำนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับข้างหน้าเราเป็น Red Cargo นะฮะเป็นของที่ทุกคนต้องเอ่อมาให้ได้อีเวนต์อีเวนต์สัตว์กินพืช drop นะครับอะไรจะมา drop อยู่บนหัวปะเนี่ยตายละเออคุณผู้ชมครับถ้าเกิดผม โอ้มัน drop อย่าง <laughs> มัน drop อย่างนี้ทำให้รู้เลยว่ามีใครอยู่ตรงนั้นบ้างกันเนี่ยโอเคโอเคอย่างนี้ก็รอดปลอดภัยครับไอ้หนูวันหลัง drop ก็ drop อย่างอื่นหน่อยเฮ้ยคุณผู้ชมครับผมจะลองจับเจ้าตัวบินดูนะคุณผู้ชมครับเอ่อคอยเชียร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยฮะโดนโดนตัวอะไรฮะน่ะโดนโดนน้องไทยนะครับกำ เอ้ยน้องไทยขึ้นมาแล้วครับน้องไทยขึ้นมาแล้วเฮ้ยน้องไทยบักครับน้องไทยบักครับดีมากเลยครับน้องไทยบักเออวันหลังจะนี่ครับเป็นวิธีใหม่ฮะวิธีใหม่ <laughs> น้องไทยสไลเดอร์ลงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับน้องไทยหลับแล้วครับน้องไทยหลับแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนที่นี่อันตรายที่นี่อันตรายตอนนี้ผมเริ่มเล่นเป็นแล้วไงเริ่มเป็นแล้วไงหลบใต้ต้นกล้วยเริ่มเป็นแล้วไงโอเคครับไอ้ไอ้ไทยไอ้หนูก็กินเบาๆสิลูกงำงำงำบอกให้เบาๆกินเสียงดังอีกใจหนึ่งผมก็อยากจับตัวบินนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าจะได้บินเอ่อไปล่าคน <laughs> แต่เวลาเราไม่มากครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่เล่นแบบว่าแบบว่าอยู่อยู่นานไงคือรู้ทริคแล้วไงเขาเรียกว่าตายเยอะจนเทพ เออแต่จะพูดไปเปลี่ยนต้นกล้วยก่อนเดี๋ยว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 เฮ้ยหลบหลบใต้ท้องหน่อยนะไทยเรามาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลาขึ้นไปแล้วครับเอาละเย้ได้น้องไทยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าถ้าเกิดเราขี่มันจะเป็นจุดสนใจนะฮะถ้างั้นเราจะออกมาดีกว่าแล้วไปตามล่าตัวบินนะฮะจะได้อยู่ที่สูงนะครับไทยมาแล้วไทย มาแล้วมาแล้ววิววิทวิววิทมาแล้วลูกโอเคครับถ้างั้นเราก็จะตามหาตัวบินนะอ้าวสิบสองนาฬิกาเจอตัวบินแล้วครับเรายิงเรียบร้อยครับเอาละเอาไปแล้วไทยไทยอ้าวมันบินหนีว่ะเฮ้ยอย่าบินหนีสิไทยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย แค่นี้หลับแล้วเฮ้ยไทยหลับแล้วเร็วเร็วเร็วจับตัวบินเร็ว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 ไอ้ตัวนี้มันกินอะไรเรายังไม่รู้นะฮะเหลืออีกหกคนนะครับสิบสามนาทีแล้วด้วยฮะคุณผู้ชมครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอ่อรีบตามหาของไทยอยู่นี่ลูกนะถ้าเกิดมีใครมาก็ไฟมาเลยลูกครับพ่อ เอ๊ะเอ๊ะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับรู้สึกมีอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์สไปโน drop อ้าอ้ามัน drop ใส่หัวหนูไปลูกไปวิ่งลูกวิ่งเฮ้ยวิ่งลูกไทยลูกวิ่งวิ่งโอ้โหสไป drop ไปแล้วครับเพ่นแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้โหเพ่นสิฮะรออะไรทำไมหนูวิ่งช้าอย่างงี้ลูกเฮ้ยหนูอย่าวิ่งช้าสิลูกเอ้ยโอ้โหมันมาข้างหลังเลยเหลืออีกสี่คนแล้วครับคุณผู้ชมครับสี่ผู้รอดชีวิตดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะของศึกนี้โอ้โหเหลือสามคนแล้วครับคุณผู้ชมครับใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้โอ้โห เวลาก็ลดลงมาเรื่อยๆนะฮะเราให้หนูไทยตามมาไอ้ไทยตามมาแล้วลูกครับผมเฮ้ยโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งสวนขึ้นไปข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับไปดินแดนที่มีคนอยู่ตรงกลางนะฮะคือตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าคนที่เหลือเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนนะฮะเอาละฮะคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าเหลือสองคนแล้วฮะผมกับอีกคนนึงนะครับคุณผู้ชมเขา เขาถูกฆ่าโดยสไปโดฮะคนเหล่านี้นะครับเหลือผมกับคนที่ชื่อว่าฟูบ้านะฮะ วี อาร์ ทู yes เอาละฮะเราจะท้าสู้เขานะฮะ Beat me at เอาละเราจะท้าโดนกับเขานะครับหนูไทยมาแล้วลูกหนูไทย หนูไทย หนูไทยโอ้โหโอ้โห wait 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 รอก่อนเดี๋ยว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 โอ้โอ้เออเออ hand by hand by hand hand by hand เออ with honor เออ die like honor please โอเคครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่กับเขาตัวต่อตัวนะฮะคุณผู้ชม ผม no เฮ้ย ผมท้าเขาสู้ โอ้โหมันจับคิงคอง ผมท้าเขาสู้โดยใช้หมัดต่อหมัดครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูกันว่าผมจะรอดหรือไม่นะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะ โอ้โห ผมไม่เคยมาถึงจุดนี้มาก่อนฮะ เฮ้ยได้โปรดให้เราชนะเถอะนะเออโอเคเออผมกับฝรั่งคนนี้เออกำลังจะสู้กันแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอเคฮะ เลือดผมติดเดียวด้วย มา โอเคอ่ารอรอเขาก่อนรอเขาก่อนเขาบอก wait เขาบอก wait โอเค uh, I shall wait till the time has come อ่าอ่าสู้ด้วยธนู อ่าโอเค อ่าสู้ด้วยธนูโอเค three two one go เอาละฮะตอนนี้เอา wait เขาบอก wait เขาบอก wait อะไรเนี่ยจะ wait อะไรนักหนาเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวยิงด้วยหนังติ๊กนะปิ้ว เราได้เวลาสู้กับเขาโดยใช้ธนูครับคุณผู้ชมครับโอ้ธนูพังธนูพังกำลังคาบธนูใหม่อยู่ เฮ้ยธนูพังธนูพังเฮ้ยโอ้โหนี่มันธนูหรือมันลูกอัดฉีดเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะอู้อ่ะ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 โอ้โหสู้กันด้วยกลางสายหมอกอู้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 อ่ะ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 กลางหมอกกลางหมอกมองไม่เห็นกลางหมอกมองไม่เห็นธนูหมดแป๊บหนึ่ง run out of ammo เดี๋ยว I I'm I'm run out of ammo just wait a second please มาครับมาครับเอาละฮะโอ้ยจะฮึบ เฮ้ยจะฮึบเฮ้ยเฮ้ยไปไหนละไปไหนละไปไหนละเฮ้ยจะฮึบ ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าหลบหลังลิงดิโถ่เฮ้ย เฮ้ยทำไมต้องสู้ด้วยธนูด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลย เฮ้ยอย่าฮึบเฮ้ยอย่าฮึบเฮ้ยโดนเขาแล้วครับโดนเขาแล้วครับคุณผู้ชมครับโดนเท้าแล้วครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยหลิวกะวะกันโดหลิวกะวะกันนะหลิวกะหลิวกะว่าโดนหลิวกะต้องโดนหลิวกะ หลิวกะหลิวหลิวกะหลิวหลิวกะเอ้ยมันต้องกะหลิวกะต้องกะต้องกะหลิวกะต้องกะหลิวกะต้องกะต้องกะเรียบร้อยครับโดนเขาแล้วครับมันก็โดนผมเหมือนกันครับคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้าธนูพัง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 อีกแล้วธนูพัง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  ธนูพังหมัดมาธนูพัง บอกว่าธนูพังธนูพังเฮ้ยฟังบ้างดีโอ้โหหลบแบบนี้ต้องเอ้าหลบแบบนี้ต้อง หลบแบบนี้ต้องเอาหลบไป ธนูปัง โอเคครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Ark Survival of the Fittest นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพี่เล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะ แล้วอย่าลืมครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไม่หยิบประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับบ๊ายบายครับ โอ้ย